เอาล่ะวันนี้เรามาอยู่กันใน อี เว วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Evade ซึ่งเป็น map แนวเอ่อเอาชีวิตรอด Survival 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 เออบ้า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 เปิดอุ้ม เออ นี่ ไม่รู้เขาจะปิดอุ้มไปทำอะไรนะ เขาอาจจะอยากอยากเดทอยู่แล้วก็ได้ โอเค มา ไอ้เนิร์ด โอ้เร็ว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  เปิดอุ้ม โอ้ คุณไม่เปิดอุ้มอ่ะ เปิดอุ้ม เปิดอุ้ม มันไล่กู มันไล่กูช่วยด้วยช่วยด้วย โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ไอ้เนิร์ด ไอ้เนิร์ดมันไล่คนอื่นวาย ก็ดี อุ้ยเหี้ยโดนอ่ะเอ้ยมันดัก มันดักกูเออนี่ โอ้ มีโดนด้วยเออ เอ้ยแขนถดตัวปะเนี่ย เอ้ย เอ้ยอยู่ดีๆกูก็เกิดเอ้ยเขาชุบได้ไงว่าความเร็วขนาดนั้นต้องแบบเออช่างมัน เอา เอาเขาตาย เอ้ย คุณคุณหัวสมุดไม่ไม่ไม่คุณไม่เปิดอูมาไม่เปิดอูอีกแล้ว วุบช่วยเอ้ยเอาไปกดไม่ติดกดไม่ติด ไม่เปิดอุ้มอ่ะไม่รู้ทำไม โอ้ยอยู่หลังกูปะวะใช่ใช่ใช่ เออซึ่งเกมนี้ก็มี secret กับเกมอื่นด้วยนะ secret คืออะไรความลับ ใช่ อืมความซึ่งความลับจะอยู่มุมตรงนั้นตรงท่อระบายน้ำนะตับ โอ้โอ้ย what the ต้นไม้มีหน้า ว้าว โอ้ย โอ้ย ปึ๊บเออ stun jump ตึ๊บ ตึ๊บ เด้ง เออ โอ้ เกมโอเอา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 กูสลับ เอ้ยทำไมใครมา เอ้าโอ้เขาล้มนึกว่าเขาตาย มา ไปแล้วไปแล้ววิ่ง วิ่ง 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 มาละ ไป ตรงแถวๆนี้แหละ เขาชอบมาล้มกันอยู่ตรงกลางนะ โอ้โอ้โอ้ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อโอ้เอาเอาสลับ ไม่มีนับไม่มีเตือนอะไรหน่อย อยู่ดีๆไม่ก็สลับตกใจหมด มาดิ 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 ชอบเร่งเครื่อง ผมไม่เปิดอุ้มเลย ก็ต้องวิ่งวน ยืนโง่ๆก็ได้ไม่ไม่ไม่วิ่งวนแล้วแล้ว ไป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 เลยเบคอนตกไปเลย มีคนอื่นรอให้อยู่หรอกได้บอทตัวเดียวมันกาก จุบเลย ต้องไป safe room ต้องไป ภารกิจไป safe room โกกาโกลาอีตุ้มมา อ่ะคุณผู้หญิงมานี่มานี่ ถามว่าช่วยทำไมเขาอยู่ใกล้มือที่สุด โอ้โอ้โอ้เพราะมันกดได้ก่อนอะ อ้าว ใครสลับ safe room แล้วไม่เปิดประตูวะ เกิด มิสเตอร์แครบเหรอ ปุ่มปะดะดุมปุ่มปะดะปะดะปะปุ่มปะดุมมามิสเตอร์แคป เอาเบคอน เบคอนไปเปิดอุ้มเรา ทำไมเปิดอุ้มเปิดอุ้ม เปิดอุ้มแล้วกูจะมาช่วยมึงแต่ตอนนี้กูไม่ช่วย ไอ้เบคอน เอ้ยติดกูติด กูติด ไม่เปิดอุ้มเท่ากับไม่ช่วยเพราะว่ามันช่วยไม่ได้ โบโบ โอ้ โอ้โบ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  โบโบ โอ้โหเอ้ยกูเกือบล่วงกูเกือบล่วง โอ้โหกูไม่รอดกูไม่รอดกูตายกูตาย เอ้ยดูนั่นดิดู ดูอ้าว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 โอ้ shit โอ้ shit โอ้ยแค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กด sub ด้วย เพื่อจะให้ถึงสามร้อย sub แล้วเราก็จะมาฉลอง แต่ตอนนี้ ต้องไปแล้ว ก็ สำหรับวันนี้ bye bye ว้าย